นำเข้าไป นำเข้าไป อ้าวคำพูดคำพูดกัน นำไปนำไป อ้าวคำพูดคำพูด
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มากับคุณแม่พี่น้องค่ะ มายกเสาเอกเสาโทให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เสาแหบเสาขวัญจ้า เสาเอกเสาโทนที่เป็นศาลา
<laughs> แม่นบ่ เสาหยังก่อแม่ยาย
จ้า เสาแหบเสาขวัญ เสาแหบเสาขวัญค่ะเสาเอกเสาโทนเป็นของโบสถ์ของศาลาค่ะ
เสาแหกเสาขวัญ อ๋อเสาแหกเสาขวัญ
เราเสาแหบเสาขวัญ
มายกเสาพี่น้องเอ้ย7 โมงเช้า
แหบเสาขวัญ
บ่แม่น3 โมง 3 โมงเช้า9 นาฬิกา พอพามเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าเรามาเตรียมท่า
เออเตรียมค่ะ
มาเตรียมทา
เวลาเพิ่นคือ3 โมงเช้า9 นาฬิกา
โอ้เพิ่นมีเวลาของเพิ่นอยู่
แต่ว่าเราก็มาแต่งมาเตรียมท่าเพิ่นฮอดถึงเวลาเพิ่นก็สิพาเฮ็ดเองเพิ่น
คุณยายนวลก็มา
อ๋อสวัสดีจ้ะมื้อนี้สิยกเพื่อนหลาน
แล้วเราบ่
แล้ว
มา
ผมเบิ่งแล้วไปรถแล้ว
รอลงเสาพี่น้องเอาฤกษ์เอายามเอาชัยนะคะ วันดี
เออ
ว่าเดี๋ยวเสาหาไปบ่ได้เลยเสา
คืนดี เอามือวันดีมือที่สะดวก
โอ้ยคนนี้แม่ เอามา
เฮียนนี้ด้วยว่าได้เฮ็ดอยู่คุณแม่ต้อมค่าเลยค่าใช่
ไปหมดแล้วล่ะ
ออกพรรษากัน
ไปไม่ลอง
เดือน 12
ขันหน่อยเด็ก
สวัสดีค่ะ
นอนแล้ววันนี้
บ่ทันนอนค่ะพี่น้อง
<laughs>
มันพ่อกระเทินเฮ็ดบัญชีนาฬิตาลายหัวตะแล้วบางตีหาเครื่องก็เลย อาบน้ำเลย
ก็เลยอาบน้ำอยู่รอ
อาบน้ำนอน
อันนี้นอนแล้ว นอนกะ ตื่นประมาณ
โอ้ยอย่าว่านอนถอดเขียวเมืองม่องอยู่บางตีได้ฮือ
นอนตื่นประมาณ3 เทื่อนี่ล่ะ มันบ่ชินแหม มันนอนตะเวน
อันแยกกันกับตีหนึ่งเครื่องแหละ
แม่นไปฮอดก็ไปอาบน้ำนอน
อัน ตีสามเครื่องนึกเพิ่นก็เขียวมองมองอยู่เสร็จแล้วเพิ่นอ่อนเฟซ
ตี 3 นั่นเอื้อยตื่นรอบแรกบานตื่นรอบที่สองตี 4
โอ้ย
ตั้งนาฬิกาปลุกอย่างดีนาฬิกาบ่ทันปลุกอยู่ตื่นล่ะ งง
เอ๊ะแล้วว่านอนเลยผิดปลุกฟืนเอาลืมปลุก แล้วนอนหลุด ที่อนุมัติ
เฮียน
แล้วก็สิฟ้าไปนอนพี่น้องก็ได้ได้อนุมัติ
เฮียนใหม่นาริตะ โอ้ย บักหลายห้องหนึงมีฮอดห้องเอเล่นำพู้น
โอ้ยข้างล่างเขาบ่ได้มีห้อง
นี่แหม
โอ้ย
เฮือนแพ้วๆนี่
จะห้องบ่
ห้าห้อง
โอ้ยหากันมันพ่อนั่นตัว พูดแล้วไม่ยามแน่ เต็มตัวแล้วพี่น้องก็เฮ็ดจัก10 ห้องสิเป็นอยู่บ้านสวนเนาะเฮ็ดจัก10ห้องโลด
ห้าห้องค่ะ
เลี้ยงไว้คือแถวอ่ะเป็นแถวคือยังหอพักนี่
<laughs> เออ เพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีพี่น้อง
โอ้ยผู้เฒ่าอย่าของขากันเด้อ
ไปนำเพิ่นบ่ได้ ย้านไปตกหลุม ยืนท่าเพิ่นอยู่พี้ล่ะไกลๆพี้
เสาเขียว
หลุมเพิ่นใหญ่ว่าซั่นเด้อนั่น คันนิลุยไปนิลุยตกนี่บ่ฮ้วย
เอาเพื่อมันยางได้เด้อ
<laughs> เพิ่นสิฝังใส่หลุมเลยติล่ะเบิ่งหลุมเพิ่นแหน่
บ่ให้มันดอกขึ้นนี่ยางเลยเด้อ
เอาฤกษ์เอาชัยพี่น้อง ประเพณีตามบ้านเรา ฤกษ์ดีคือโลกที่ ฤกษ์คือวันที่เราสะดวก ที่บ่มาก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ยกเรือนให้ลูกสาวนาริตะ
ลูกสาว
ซุมื้อนี้เห่อลูกแล้ว
ตื่นอยู่ ตื่นอยู่เพิ่น เสียงมันเป็นสบายข้างในมันคือเด็กน้อย
หือ
คน มาถลอก
คนดำดำบ่
แม่นผู้น้อย ผู้น้อยนะนั่งถ่ายรูป
โอ้ผู้นี้บ่
แม่น
วิศวะเอื้อยผู้พู้น
บ่รู้เพิ่นนั่งมาถลอกอยู่
บ่เขาเจ้าก็แยกกันนั่นล่ะ มันก็คนละคนอยู่แล้ว วิศวะเอื้อยนั่นผู้พู้น
อืม
ผู้อั่นผิวดำดำ มื้ออื่นบ่เขาเจ้าไปขุดไว้ ได้ยินว่ามานี่แล้ว เขาเจ้ามาเทนี่แล้วเขาเจ้าก็สิไปขุดไว้พู้นว่าซั้น
เออมันได้ยกระดับบ่บ้าน
หือ
ได้ยกระดับอยู่บ่
อือ เฮ็ดส่ำพื้นนั่นแหล้ว
อืม
ยกขึ้นสูง ยกขึ้นน้ำมันบ่มีหม้องไหลไป มันสิสูงโพดนะ
สูง ไปตีลังกาอยู่อันร้านอเมซอน อเมซอนหลังสวน
เพิ่นเว้าเป็นเนาะพ่อพราหมณ์ ก็ส่ำพอเพิ่นมีพ่อพราหมณ์ดอก
เลยบ่พ่อไปฝึกแล้วบ่ <laughs> ว่าให้ได้ไปฝึก
ยามไปขึ้นเรือนใหม่
สิพาไปออกงาน
จั่งซี้ก็สิบ่ไปล้มคุบเขาเจ้าบ่เจ้าภาพ
ไปฮับทองสิพาไปออกงาน รับงานทั่วราชอาณาจักรเลยพี่น้อง นั่นเนี่ยนี่ก่อนหน่อย ไปเป็นครู ก่อนหน่อยนะ
คุณพ่อการก็มาเด้อพี่น้องพู้นคุณพ่อ มันก็ตื่นแต่เช้า
เดี๋ยวจะสอบนอนเร็ว
คือตื่นแต่เช้าแท้คือโทรบอกป้าพาออกมา
นอนน้ำหมูป่านอนเร็วไง
ฮะ
คือปวดหัวยามแม่พานอน3 ทุ่มตื่นขึ้นมา4 ทุ่ม ปิดไฟมืดตึ๊บตื่น ไป อุ้ยสวยงาม
มันสิโยกได้บัด
โอ้ยเกือบแตะบ่เนาะ มาเสียวแต่เนาะ มุนสนุก ท่านขึ้นเสาอีกคิดอยากฟังลำแล้วมัน
ถ้าฟังบ้านสวนบ้านสวนแล้วก่อน
บ่บ้านสวนนี่ฟังตั้งแต่บัดยกเสาเลย งานตั้งแต่ยกเสาจนฮอดบ้านแล้วพุ่น6 เดือน
เอารถแห่มา5 โมงฮอด2 ทุ่มเขาเล่น3 ชั่วโมงเนาะ เอา5 โมงฮอด2 ทุ่มบัดหมอลำต่อ2 ทุ่ม
เลิศ
เอาคักๆโลด
จิบชารอจะเที่ยง
บ้านสวนแล้วก่อน
แต่จะยังซองมี
<laughs>
เบิ่งดีๆเด้อน้ำมีแต่น้ำเด้อ เบิ่งดีๆมีแต่น้ำ มาทางใต้เสา เสามันสิขึ้นเทิงเฮา นำเข้าไป นำเข้าไป อ้าวคำพูดคำพูดวัน
ขึ้นแล้วพี่น้องเสาหนึ่ง บ้านผู้รับเหมานี่มันดีอย่าง
มันหยัง ขายมัน
คือเสานั่นเพิ่นเทเอาเนาะ
สาวขาหนี แต่นอนมานอนแอดมินมันต้องพัดกัน
มันสิไปอุบล
เท่าใดแล้ว
เอ้าคุณไปหยัง
สิพาแม่ไปโรงพยาบาลมะเร็ง
เอ้า โอ้นั่นมันนี่
ตรวจ เขาเอานัดทุก6 เดือนไหมพี่
เท่าใดแล้วกลุ่มเรา
10,000กว่าละ12,000ไว้นี่ล่ะ แผนกส่งลิงก์ส่งล่ออยู่ เดี๋ยวแอดมินไปนอนก่อน
เออจับอะไรจับรถ เอา นำไปนำไป อ้าวคำพูดคำพูด
บ่แล้วหนาสุดค่ะ
สองเสาแล้วพี่น้องคะ
มันแต่งอยู่
เอง
นิดนึงลาบน้ำไว้แต่เมื่อคืน
เอาฤกษ์เอาชัยเอายามเอาวันดีพี่น้องคะ
จะว่าเมื่อคืนเขาว่านางเฮ็ดมาไล่หอดตี 4แล้วหัวตอนนั้นตี 4
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำร่ำรวยรวยบ้านเพื่อนสาวบ้านลูกสาวนาริตะน้อยนะคะ
ซ่อมกัน แล้วนางเฮ็ดอัน แล้วนางเฮ็ดปีก
ค่ะพี่น้องมายกเสาแล้ว ปีหนึ่งไว้เนาะ
บีนึงก็ไว้แล้ว
ฤกษ์งามยามดีมื้อวันเกิดลูกสาว1 ปีแล้วนะคะ
ไว้เลย
แป๊บเดียวเห็นแจ้งเตือนมา
ยังไงล่ะบ่
รูปนางกับอันแม่เขาโรงพยาบาลน่ะนะพี่น้อง
แม่เขาโรงพยาบาลอัน
ก็ทั้งหมดหน่อยนึง
แม่มันกับหนามันไปหาฟัง
หาเรียนออก
ไปเซ็นสัญญาเนาะ
หานั่น
นั่นน่ะเนี่ยหมอลำ
ไปหากัน
ไปเซ็นสัญญาหมอลำ
ไปสมองเอาโลดเนาะ
เมื่อนั่นเพิ่นก็ให้ไปเซ็นสัญญาได้เมื่ออัน เฝ้า
ต้องว่าแต่
แพรวพราวแพรวพราวไปบ่ได้กับแม่นมนี่ล่ะกับน้ามันไป สอดแจ้ง
เส้นกับเส้นเนี่ย
1 ปีแล้วลูกสาว1 ปีแล้วพี่น้องขา ใหญ่เป็นสาวแล้ว รู้จักความเบิดล่ะสลาด สร้างก็มาแล้ว
นั่งบ่ได้คือหมู่นี่
นั่งมา
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้
ฤกษ์งามยามดีพี่น้องคะอยู่เย็นเป็นสุขไปแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอาคือจบไปแท้
โอ้ภาษาไทยอยู่